กะว่ามันเย็นจักหน่อยแล้ว นี่ เช้า สายข้าว เอาไว้เด้อจ้า มันสิไหม้จ้า พี่น้องเอ้ย มากวนสาคู ตื่นแต่เช้า นี่จ้า สุกแล้วเทน้ำตาลลง ต้องเอาหวานมากเลยจ้า ว้า ยายพรทำสาคูไปวัดเด้อ เด้อ กวนสาคูจ้า กวน รอให้เย็น ก่อน หวาน ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็ตักใส่ถุง นึ่งข้าว ควนหุยตุยตุย ควนมันเป็นเม็ดใสๆ แล้วขวดออกมาเป็นเม็ดใสๆ เป็นตากบตาเขียดนี่จ้ะ พอแล้วล่ะจ้ะ อันนี้ก็ไปวัดเขาสิมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่ามันสุกแล้วค่อยใส่น้ำตาล ใส่เกลือจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย ผู้ใด ใส่เกลือ ใส่จักหน่อย ชิมดูว่ามันหวานบ่ สาคู สาคูจะบ่สุกจ้า เด้อจ้า กวน กวน อย่าทิ้ง มันยายพรยังไม่ใส่เลย น้ำตาลจักหน่อย ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็ตักใส่ถุง นึ่งข้าว ควนหุยตุยตุยควน ยายพรจะอุ่นห่อหมก ห่อหมกหัวปลีเอาไปวัด กองหนึ่ง กองหนึ่งกองหนึ่งคือเพล เนี่ยกองข้าว เมื่อวาน มันต้องปิ้น เพล มาดูเนาะนี่เนาะ ยังไม่มีผู้ใดมาดู สายเขา เพล หัวสาคู สาคูจะบ่สุกจ้าเด้อจ้ากวน กวน อย่าทิ้งมันยายพรยังไม่ใส่เลย น้ำตาลจักหน่อยแล้ว นี่ เช้า ควรเรียกควรอะไรจ้ะควรหุย ควรมันขึ้นหนึ่งเข่า ยายพรไม่มีอันมันเป็นเม็ดใสๆแล้ว ขวดออกมาเป็นเม็ดใสๆเป็นตากบตาเขียดจ้ะ พอแล้วล่ะจ้ะ อันนี้ ของหนึ่งเข่าพี่น้อง หนึ่งเข่ากวนสาคูนี่หนึ่งเข่า วันนี้ กองหนึ่ง กองหนึ่งกองหนึ่งคือเพล เนี่ยกองเข่า นี่เด้อเด้อพี่น้องลืม ใส่เอฟเฟกต์ <laughs> ลืมใส่ไฟ นี่เด้อพี่น้อง พอแล้วมันเป็นตากบตาเขียดนี่มันเป็นเม็ดใสๆพอแล้วจ้าปิดไฟเลยจ้า กล่องเอาไปสองกล่องพี่น้อง ใส่น้ำตาลแล้วก็กวน ไปวัดเขาสิมเด้อพี่น้องเด้อ พระว่ามันสุกแล้วค่อยใส่น้ำตาล กล่องนี้ไว้บ้านเด้อจ้า กล่องใหญ่ไว้บ้าน เก็บ พอแล้วทีนี้ น้องเนี่ย เด้อ ยายพรจะยกให้ดู นี่เด้อ โอ้ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ ชิมดูว่ามันหวานบ่ ใส่น้ำตาลแล้วก็กวน กล่องหนึ่งคือเพล นี่กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งคือเช้า นี่ กล่องเนี้ยไว้บ้านจ้ะ กะว่ามันเย็นจักหน่อย ล้างลูกมือก่อน ยายพรทำสาคูไปวัดเด้อ เด้อ กวนสาคูจ้ะ กวนสายข้าว กล่องหนึ่งคือเพล นี่กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งคือเช้า มันยายพรยังไม่ใส่เลย น้ำตาลจักหน่อย พอแล้วทีนี้ ใส่เกลือ ใส่จักหน่อย ไปวัดกับยายพร ยายพรทำสาคูไปวัดเด้อ เด้อ กวนสาคูจ้ะ กวน นี่เด้อ นี่เด้อพี่น้อง ลืมใส่เอฟเฟกต์ <laughs> ลืมใส่ไฟ นี่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องมาดูยายพรทรายเข่าเด้อ จะไปวัดเขาสิม เด้อพี่น้องเด้อ พระว่ามันสุกแล้วค่อยใส่น้ำตาล ตื่นแต่เช้า เข่าก่อนจ้ะ กิน นี่พอแล้ว